สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเพชรเพิ่งได้เห็นข้อสอบโอเน็ต ของพี่ป .6 มาหมาดๆเลย โดยข้อสอบนี้เป็นข้อสอบพูดถึงเกี่ยวกับปริมาตรจ้ะ เขาบอกว่าภาชนะฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเป็นปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ มีน้ำอยู่ข้างใน 5,550 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือน้ำไม่เต็มภาชนะนะคะ เขาถามว่าระดับน้ำทั้งสองสูงเท่ากัน เดี๋ยวครูเพชรจะวาดคร่าวๆดูนะ ระดับน้ำสมมุติข้างในถ้าเป็น น้ำชาเขียวแล้วกันข้างในก็จะมีน้ำอยู่ นี่คือปริมาณน้ำที่มี ปริมาตรน้ำที่มีนะคะ จะมีไม่เต็มภาชนะนะ คุณครูวาดคร่าวๆนี่คือปริมาตรน้ำที่มีอยู่ข้างในค่ะ ไม่เต็ม ก็คือมีน้ำอยู่ 5,550 ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์เขาถามว่าผิวน้ำอยู่ต่ำกว่าภาชนะเท่าไหร่ ก็คือเขาถามระยะตรงนี้ค่ะ นี่นะ จากยอดมาตรงนี้นะ เท่าไหร่ โดยที่ผิวน้ำทั้งสองข้างสูงเท่ากันนะคะ สูงจากระดับพื้นผิวล่างเท่ากัน โอเค คราวนี้เราจะมา อันนี้ดูภาพสามมิติจากด้านข้าง แล้วก็อันนี้จะดูจากด้านหน้าแนวตรงนะครับคุณครูจะแบ่งภาชนะนี้ออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกคือส่วนของฐานค่ะ ส่วนแรกคือส่วนของฐาน ครูเพชร จะให้ฐานมันเป็นรูปทรงเหมือนกล่องเลย รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นกล่อง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะหาปริมาตรตรงกล่อง อันดับที่1นะ เราจะหาปริมาตรตรงกล่อง แล้วเราจะหักออกจากปริมาตร 5,550 หลังจากที่เราหาปริมาตรกล่อง แล้วลบออกจาก 5,550 แล้ว เราจะได้ที่เหลือเป็นปริมาตรของน้ำทั้งสองฝั่งตรงนี้ แล้วพอเราได้ปริมาตรของน้ำที่เหลือแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหาว่าไอ้ผิวน้ำทั้งสองฝั่งเนี่ยพอรวมกันแล้ว มันจะสูงเท่าไหร่ และเดี๋ยวเราจะไปหักออกจากความสูงของ ขออนุญาตเรียกแง่งนี้นะคะ แง่งนี้มันสูง 12 ทั้งหมด 12 นะ แต่เดี๋ยวผิวน้ำมันไม่เต็ม 12 แน่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผิวน้ำเท่าไหร่ อันดับแรกค่ะ มาหาปริมาตรของฐานที่เป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ก่อน ก็คือที่คุณครูระบายสีส้มนะคะ วิธีการหา สูตรปริมาตรรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริมาตรคือ กว้างคูณ ยาวคูณ สูง ความกว้างอยู่ที่นี่เลย ความกว้างกับความลึกใช้ได้เหมือนกันนะ 15 ยาว 25 ความสูงคือ ความสูงใช้เท่าไหร่เอ่ย เขาบอกว่า ภาชนะเนี่ยมีความสูงโดยรวม ตรงนี้นะ จากบนลงล่างคือ 20 แต่ไอ้ส่วนที่เป็นแง่งอะค่ะ สูงไป 12 ดังนั้นไอ้ส่วนด้านล่างตรงนี้ มันก็เลยจะเหลือ 8 เห็นไหมดังนั้นความสูงเป็น 8 นะคะ หามาปุ๊บ คูณให้เสร็จ ปริมาตรด้านล่างคือ 3,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคได้แล้ว ต่อไปดังนั้นเราก็จะหาว่าปริมาตรที่คุณครูระบายสีม่วง ปริมาตรของน้ำในแง่งทั้งสองฝั่งเนี่ย ความสูงเท่ากันนะ เป็นเท่าไหร่ คราวนี้ค่ะคุณครูจะจับแง่งทั้งสองอันมาชนกัน นี่เลย มาชนกัน จึ๊บจึ๊บ ก็จะกลายเป็น นี่นะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลักษณะคล้ายกล่องนี่แหละ ฝั่งขวาก็จะเป็นกล่องเหมือนกัน นี่ ปุ๊บ แล้วคุณครูก็เลื่อนกล่องทั้งสองอันมาติดกัน พอติดกันปุ๊บ คราวนี้ค่ะ เราจะได้ความยาวตลอดทั้งแนว ก็คือ ฝั่งซ้าย 7 ฝั่งขวา 10 ก็กลายเป็น 17 เราพยายามดูให้เป็นกล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ความลึกยังคงอยู่ที่ 15 เหมือนเดิม ส่วนความสูงนี้แหละที่เราจะต้องการหาค่ะ อันนี้คือความสูงเฉพาะที่เป็นน้ำนะ เฉพาะที่เป็นน้ำ เดี๋ยวเราจะหาว่าน้ำสูงเท่าไหร่ พอเราได้ความสูงน้ำเท่าไหร่ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปหักออกจากความสูงภาชนะ แนวคิดคือสมมุตินะ ถ้าเรารู้ว่า สมมตินี่เป็นภาชนะนี้ค่ะ ถ้าภาชนะนี้สูง 20 เซน แล้วถ้าเราพบว่า ความสูงของน้ำอะค่ะ อยู่ที่ 15 สมมุตินะ ความสูงของน้ำที่ 15 ดังนั้นเราก็จะทราบได้เลยค่ะว่า ระดับน้ำเตี้ยกว่าภาชนะอยู่ 5 ก็คือเอา 20 มาลบ 15 ตรงนี้ เราก็จะได้ความสูง ความว่าน้ำระดับต่ำกว่าระดับผิวภาชนะเท่าไหร่ โอเคไหมคราวนี้เราจะมาหานะว่า น้ำสูงเท่าไหร่นะตำแหน่งสีม่วง วิธีการก็คือ จากปริมาตรของน้ำทั้งหมดคือ 5,550 ลูกบาศก์เซน เราก็จะไปลบกับที่เรารู้แล้วคือฐานด้านล่างสีส้มตรงเนี้ยคือ 3,000 ลูกบาศก์เซน ดังนั้นก็จะได้ปริมาตรน้ำที่เหลือนะคะ ปริมาตรที่เหลือก็จะกลายเป็น 5,550 ไปลบกับ 3,000 3,000 มาจากที่เราคิดเมื่อกี้นะ ก็จะกลายเป็น 2,550 คราวนี้ปริมาตรที่เหลือก็เกิดจากสูตรคือสูตรเดิมเลยคือ กว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากับ 2,550 ความกว้างอยู่ที่ 15 เท่าเดิม ความยาวเมื่อกี้คุณครูเอาภาชนะกล่อง2อันมาต่อกันแล้วนะ กลายเป็น 17 คูณกับความสูง นี่แหละที่เราต้องการหาคือความสูงค่ะ คูณแล้วได้ 2,550 คราวนี้ด้วยความสวยงามสุดๆเลยค่ะ 15 คูณ 17 ได้ 255 พอดี ดังนั้น 255 คูณอะไรเนาะได้ 2,550 ก็คือคูณด้วย 10 นั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นเราจะได้มาแล้วค่ะ ความสูงของระดับผิวน้ำตรงนี้ คือ 10 นั่นหมายความว่าถ้ามาดูภาพฝั่งซ้ายตรงนี้นะ ที่คุณครูสมมุติตัวอย่างให้เมื่อกี้ ถ้าคุณครูยกจากภาพตรงนี้ฟึบกล่องตรงนี้ กล่องแนวนี้ กล่องแนวนี้จะมีความสูงอยู่ที่ ตรงนี้นะคะ เด็กๆมาดูที่ภาพตรงนี้นะ กล่องตรงนี้ความสูงมันอยู่ที่ 12 คุณครูมาใส่ตรงนี้นะ ความสูงทั้งหมดอยู่ที่ 12 แต่ระดับผิวน้ำที่เราคำนวณมาเมื่อกี้ค่ะ มันคือ 10 ดังนั้นระดับผิวน้ำต่ำจากภาชนะเท่าไหร่ คำตอบก็คือ 2 นั่นเอง โอเค ดังนั้นข้อนี้คำตอบเป็น 2 นะจ๊ะ ถูกบ้างเอ่ย โอเค ดังนั้นข้อนี้ตอบ2เซนนะ2เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้เป็นข้อฝนตัวเลขเนาะ โอเค วันนี้คุณครูฝากไว้ที่ข้อนี้ ใครอยากให้คุณครูเพชรเฉลยข้อสอบข้อไหนให้ส่งตัวโจทย์มาให้ครูเพชรช่วยเฉลยได้นะ โอเค งั้นคาบนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ